แฟนบอลเฮ คนไทยได้ดูบอลโลกแล้ว ปิดดีล 1,400 ล้าน เล่นเอาคอบอลดีใจกันแบบสุดๆ สำหรับความคืบหน้าการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด ฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ ระหว่างวันที่ 20 พฤศจิกายน ถึง 18 ธันวาคม 2565 หลังจากคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช.มีมติอนุมัติเงินสนับสนุนจากกองทุนวิจัย และพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะให้การกีฬาแห่งประเทศไทย เพื่อถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก 2022 ในกรอบวงเงิน 600 ล้านบาท จากจำนวนเต็มที่กกท.เสนอขอรับการสนับสนุนไป 1,600 ล้านบาท ทำให้กกท.ต้องหาภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุนอีก 1,000 ล้านบาท โดยเวลานี้มีภาคเอกชนใจดี บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน จะสนับสนุนเงินราว 400 ล้านบาทนั้น ล่าสุด ดร.ก้องศักดิ์ ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า กกท.ได้บรรลุข้อตกลงการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก 2022 กับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่าจำนวน 64 แมตช์เรียบร้อยแล้ว ในมูลค่า 33 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 1,400 ล้านบาท โดยต้องขอบคุณพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีที่ประสานงานภาคเอกชนจนสำเร็จดังกล่าว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเซ็นสัญญากับฟีฟ่าและดำเนินการเรื่องการเตรียมการถ่ายทอดสด ทั้งนี้ FIFA World Cup 2022 หรือการแข่งขันฟุตบอล 2022 ปีนี้นั้นจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์ ประเทศกาตาร์เป็นเจ้าภาพ พร้อมเปิดสนามอย่างเป็นทางการในวันที่ 21 พฤศจิกายน ถึง 18 ธันวาคม รวมเป็นเวลา 28 วัน ส่วนสาเหตุที่ศึกฟุตบอลโลก 2022 ได้ปรับช่วงเวลาแข่งจากเดิมที่เคยจัดในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม มาเป็นเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมแทน เพราะต้องการเลี่ยงสภาพอากาศร้อนช่วงกลางปีที่กาตาร์นั่นเอง สำหรับศึก FIFA World Cup 2022 มีทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก 2022 รวมทั้งสิ้น 32 ทีมจากทั่วโลก เมื่อแบ่งรายชื่อประเทศตามโซนทวีปมีดังนี้ ยุโรป เบลเยียม โครเอเชีย เดนมาร์ก อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ โปแลนด์ โปรตุเกส เซอร์เบีย สเปน สวิตเซอร์แลนด์ และเวลส์ เอเชีย กาตาร์เป็นเจ้าภาพ มีอิหร่าน ญี่ปุ่น ซาอุดิอาระเบีย เกาหลีใต้ และออสเตรเลีย แอฟริกา แคเมรูน กานา โมร็อกโก เซเนกัล และตูนิเซีย อเมริกาใต้ อาร์เจนตินา บราซิล เอกวาดอร์ และอุรุกวัย คอนคาเคฟ อเมริกาเหนือและอเมริกากลาง แคนาดา เม็กซิโก สหรัฐอเมริกา และคอสตาริกา ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ